นี่ นี่เบิ่งบักหอยเชอรี่ เขาไงหลายหลาย
หลายครับ
พุ่น
หลายครับ
หูดังแกะเลยวะ
เยอะบ่
สองแกะเลย
<laughs> เออ นั่นเด นั่นเด ได้อีกแล้วยายจันนั่น แม่ พุ่นน่ะ แกะอีกแล้ว แกะอีหยัง แกะก้อนหิน
โอ้ มันก็หอยนั่นน่ะ นี่ พี่ พี่ พี่
พุ่นน่ะ แม่ พุ่นน่ะ
ใหญ่ๆ เลยเนี่ย
หลายคัก หลายคัก พี่น้องเอ้ย
เนี่ย ลูก ลูกใหญ่ๆ นะ
เนี่ย หอยนะเนี่ย
หอย มีแต่หอย มีหิน โอ้ ใหญ่อีกแล้ว ว้า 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 หอยเยอะเลย